วันที่น่าชื่นชมยินดีเป็นอย่างยิ่งสำหรับนักเรียนที่ได้รับเกียรติบัตรทั้งรางวัลเรียนดี ประพฤติดี น้ำใจดี ตามกลุ่มสาระวิชาความรู้ต่างๆนะคะ นักเรียนที่ได้รับเกียรติบัตรในปีการศึกษา 2552 มีจำนวนทั้งสิ้น 494 คน บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ขอเชิญมิสปทุมพรพุทธวันเพ็ญกล่าววัตถุประสงค์ของการจัดงานในวันนี้ค่ะ
วัตถุประสงค์ของการจัดกิจกรรม 1. เพื่อประกาศเกียรติคุณให้แก่นักเรียนที่มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนดี 2. เพื่อสร้างขวัญและกำลังใจแก่นักเรียนที่มีความภาคเพียรในการเรียน และประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างอันดีงาม 3. เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนมีความใฝ่รู้ใฝ่เรียน และนำความรู้ไปสู่การพัฒนาในการดำเนินชีวิตอย่างมีคุณค่า ขอกราบเรียนเชิญมาเซอร์มอบรางวัลแก่นักเรียนดังต่อไปนี้
และการเรียนรู้ศิลปะและภาษาต่างประเทศป.1/4 อรสาเชียงแรงและได้รับอีกหนึ่งรางวัลคือรางวัลเรียนดีป.1/5 สุธาสิรีอยู่ยืนและได้รับอีกหนึ่งรางวัลคือรางวัลเรียนดีป.1/6 นิมารติโสมาภาและได้รับอีกหนึ่งรางวัลคือรางวัลเรียนดี รางวัลน้ำใจดีป.1/1 ณภัทรินทร์ศรีกรวิทย์และได้รับอีกหนึ่งรางวัลคือรางวัลเรียนดีป.1/2 พัฒทินีจันตราชูและได้รับอีกหนึ่งรางวัลคือรางวัลเรียนดีป.1/3 จิราธรมิยาจิและได้รับอีก2รางวัลคือรางวัลเรียนดีและรางวัลคะแนนพัฒนาการเรียนยอดเยี่ยมป.1/4 จิรนุชการตานันทะและได้รับอีกหนึ่งรางวัลคือรางวัลเรียนดีป.1/5 นวพรปึงอนาวัฒน์และได้รับอีกหนึ่งรางวัลคือรางวัลเรียนดีป.1/6 นัสรันธรรมสิรินิเวศ รางวัลเรียนดีชั้นป.1/1 พิมพิสาอภัยพิมพ์ นิชารีทรัพย์ประเสริฐ ระดาดีรุ่งโรจน์ บุษรินเลิศวิทยาวิวัฒน์ กมลวรรณโพธิโสโนไทย อัญชิสากุลกิจวณิช รังสีมาเกสร วรินทาวิจิตรวรสาร ณัชยาสกุลมั่นคงสุข ปาลิดาปานิวัฒน์ ชลิดาโภคสวัสดิ์ ยาตาวีบุรณจิตพิรม ณัฐรวีกิจพัฒนาศิลป์ จารุพรพันนินป.1/2 นนทกรทวีสกุลสุข การศินีลาภวรารักษ์ อภิญญาองค์หุนันทกุล วรันทรวานวสุวานิชชันชัย พิชชาพรกิรติโชคชัยกุล ณัฐฐาราบสิริวัฒน์สกุล ริลณีเตชะนิรติสัย เบญจาพรจรจาก ทิพวารีสุทธิพรพิมล มารินาหัตถกิจทาตรี บงกฎมาศเยาวพฤกษ์ ชั้นป.1/3 สุภชัญญาสมนิมิตร นันนภัทรอินทรสิงห์และได้รับอีกหนึ่งรางวัลคือรางวัลยอดเยี่ยมกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์บุญยนุชช้างมั่ง แพรวาเลาหศักดิ์เสนาและได้รับอีกหนึ่งรางวัลคือรางวัลยอดเยี่ยมกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ณภัทรบุญการี หทัยรัตน์ประวิทย์พินโย มนสิชาโสภิตลาภธนาและได้รับอีกหนึ่งรางวัลคือรางวัลยอดเยี่ยมกลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะวานิดาโชควนิชและได้รับอีกหนึ่งรางวัลคือรางวัลยอดเยี่ยมกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา พร้อมพิษธนัตไตร พิมปวีอิริยาพิชาติ นภศรมณีเพชรพลอย อาริวันอมรเดชเทวิน สุประวีบุญนำแสง ทันธมนจิระเสวีจินดา ธนพรจินตจิรพันธ์ เบญญาพรประภัสสรชัยกุล จิรนันตินนาพิทุการ อันดางาวา ชั้นป.1/4 จิรพัฒน์ภัทรอัจฉริยกุล ธนชชาสิพนโกศล สุภักจิราพัวพันธ์ปัญโยภาส ณัฐวราสิริชัยยา ทันจิราว่องไวกุณนาและได้รับอีกหนึ่งรางวัลคือรางวัลยอดเยี่ยมกลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพและเทคโนโลยีชยาดาชาญพิทยานุกูลกิจ อรชุกรวชิราวิโรจน์ อัจจริยารอดเดช ฟ้าพรเรืองวิทยาคุณณภัสนันตั้งวัฒนาสิริกุล ณัฐนิชาวงมิตรไมตรี ณัฐนพันธ์อินทรสิงห์ ธนพรชาวสวัสดิกรกุล วริยาธรวิทยะ อิสรีเลิศพนมวัน พัชรพรเกรียงชัยเวช ไอรินวู รัญชิดาสุขสนิท วีรดาต่ายสกุลทิพย์ ชั้นป.1/5 วีรดาคมสันธิรศักดิ์ ปนาลีตันติวงศ์วัฒน์ อิชยาพรมินิพันธ์ กวิสราตั้งกิจสุวานิช พิชยาดาภัยรัตน์กุล ชยานิตหวังมงคลเลิศและได้รับอีกหนึ่งรางวัลคือรางวัลยอดเยี่ยมกลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ อภัสนันกิจศรีเจริญชัย ณภัสสรจิราวนนท์ กุลิศลาผลนาเงิน พัชรวรีวิเชียรชัย ปราณชลีอัจฉาสุทธิคุณ คณิตาการันกิติคุณ ฟาริดาภูนุช ชนรัศมีนุชกุล รินลดาปริยานุพัฒน์ ณกุลการพลลง ณัฐการจโรภาสรัตน์ ชั้นป.1/6 สรวีอำไพวัน ณัชชาเดชสกุลธร ณกุลเตชะเมธากุล สรันพรโจมฤทธิ์ บุญยวีปุ้ยพันธวงศ์ สิตาไกรวรวุฒิ พัชชาปราณชนชาญ สุชานันท์รุกขจันทรกุล ณัฐการชุติวณิชยกุล พิชชาภาจิตสัจพงศ์ พลอยตะวันสอนเดช กมลลักษณ์เล้าเต็มแสงทองและได้รับอีก2รางวัลคือรางวัลยอดเยี่ยมกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทยและคณิตศาสตร์ ชุติการกิติสุนทรพิสาร จนิสการเจริญโพ จรัสวันไตรรัตนศักดิ์ ยาตาวีบุญเพชรรัตน์ วชิราพรแมน